สถานีวิทยุเสียงสื่อสารมวลชน เอฟ เอ็ม ร้อย คณะการสื่อสารมวลชนมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ร่วมกับคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ เสนอรายการ ตราชูคู่ชาวบ้าน
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคะพบกันเป็นประจำทุกวันเสาร์เวลาทุ่มครึ่งถึงสองทุ่มนะคะที่ทางสถานีวิทยุ เอฟ เอ็ม ร้อยนะคะกับรายการตราชูคู่ชาวบ้านซึ่งจัดทำโดยคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะคะและในวันนี้นะคะดิฉันสาลินีผู้รุ่งเรืองผลรับหน้าที่ดำเนินรายการแทนทีมงานประจำนะคะเนื่องจากว่าสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ของการสอบปลายภาคกันนะคะแล้วก็ทีมงานของเราเนี่ยนะคะก็คงกำลังขมักเขม้นกับการอ่านหนังสือสอบกันนะคะทำให้วันนี้เนี่ยดิฉันก็เลยต้องมารับหน้าที่แทนนะคะแล้วก็เช่นเคยค่ะวันนี้ดิฉันก็มีสาระความรู้นะคะมาแบ่งปันให้คุณผู้ฟังได้รับทราบกันนะคะ คุณผู้ฟังคะอากาศบ้านเราในช่วงนี้เป็นไงคะเริ่มหนาวแล้วนะคะแต่ก็มีบางวันใช่ไหมคะที่อาจจะมีอากาศร้อนสลับกันไปนะคะซึ่งสภาพอากาศอย่างนี้คุณฟังก็ต้องระวังนะคะจะไม่สบายกันเพราะอากาศเนี่ยเปลี่ยนแปลงบ่อยเหลือเกินนะคะสังเกตกันบ้างไหมคะว่าวันนี้อย่างอย่างวันนี้เลยเห็นได้ชัดนะคะบางทีในวันเดียวกันเนี่ยจะมีทั้งร้อนแล้วก็หนาวสลับกันได้เลยนะคะ ในวันนี้นะคะดิฉันอยากจะนำเสนอหัวข้อเบาๆสบายๆดีกว่าเพื่อให้เข้ากับบรรยากาศและอากาศที่เราเกริ่นกันถึงเนี่ยนะคะคืออาจจะบางทีเรื่องที่จะนำเสนอเนี่ยอาจจะไม่ใช่ใกล้ตัวคุณผู้ฟังเท่าไหร่แต่ว่าก็สามารถที่จะฟังเป็นสาระความรู้เพิ่มเติมกันได้นะคะ คุณผู้ฟังคะดิฉันเชื่อว่านะคะ คุณผู้ฟังทุกท่านเนี่ยคงจะรู้จักกับอาชีพอาชีพหนึ่งนะคะนั่นก็คืออาชีพทนายความนั่นเองนะคะในบ้านเราเนี่ยนะคะเมื่อจบปริญญาตรีทางนิติศาสตร์นะคะหรืออนุปริญญาทางนิติศาสตร์แล้วนะคะหากจะเป็นทนายความเนี่ยก็จะต้องสอบผ่านเพื่อให้ได้รับใบอนุญาตว่าความกันก่อนนะคะ ซึ่งจะต้องผ่านการทดสอบทั้งภาคทฤษฎีและก็ภาคปฏิบัติจากสภาทนายความนะคะและเมื่อได้ใบอนุญาตว่าความเรียบร้อยแล้วเนี่ยการประกอบอาอาชีพเนี่ยจะต้องเอ่ออาชีพทนายความเนี่ยค่ะก็ต้องอยู่ภายใต้พระราชบัญญัติทนายความนะคะพศสองพันห้าร้อยยี่สิบแปดทั้งนี้โดยมีสภาทนายความเนี่ยนะคะทำหน้าที่กำกับดูแลค่ะ คุณผู้ฟังคะวันนี้ดิฉันไม่ได้มานำเสนอแต่เฉพาะประเด็นของอาชีพทนายความในบ้านเราเท่านั้นนะคะ แต่ดิฉันจะขอหยิบประเด็นเกี่ยวกับอาชีพทนายความในต่างประเทศมานำเสนอให้คุณผู้ฟังได้รับทราบกันนะคะ คืออย่างเมื่อไม่กี่วันก่อนเนี่ยนะคะคือดิฉันเนี่ยเผอิญได้ไปพบเนื้อหาในหนังสือเล่มหนึ่งนะคะเห็นว่าน่าสนใจมากเลยนะคะหนังสือเล่มนี้เนี่ยมีชื่อว่าหลักวิชาชีพนักกฎหมายในประเทศที่ใช้กฎหมายคอมมอนลอว์ค่ะนะคะซึ่งหนังสือเล่มนี้เนี่ยเป็นการรวบรวมเอาคำบรรยายนะคะของท่านศาสตราจารย์ธานินทร์ไกรวิเชียรนะคะโดยมีอาจารย์ดรมุนินทร์พงษาปานเนี่ยนะคะเป็นผู้รวบรวมคำบรรยายนี้ขึ้นค่ะ แต่เนื่องจากว่ารายการของเราเนี่ยมีเวลาค่อนข้างจำกัดนะคะสัปดาห์นี้ดิฉันเองก็คงนำเสนอแต่เพียงประเด็นของอาชีพทนายความเท่านั้นนะคะมาให้คุณผู้ฟังได้รับทราบกันนะคะจริงๆแล้วในหนังสือเล่มนี้จะมี อาชีพหรือวิชาชีพทางด้านกฎหมายอยู่มากมายนะคะรวมถึงผู้พิพากษาด้วยเพียงแต่ว่าอย่างที่บอกเวลาทางรายการเราค่อนข้างจำกัดนะคะก็คงต้องสามารถที่จะมาเล่าสู่กันฟังในเฉพาะประเด็นอาชีพทนายความนะคะ ทีนี้ก่อนอื่นเลยนะคะคุณผู้ฟังคะก็คงต้องมาทำความรู้จักเกี่ยวกับระบบกฎหมายกันเสียก่อนนะคะว่าระบบกฎหมายนั้นนะคะโดยทั่วไปแล้วเนี่ยจะแบ่งเป็นสองระบบใหญ่ๆค่ะคือระบบกฎหมาย Civil Law นะคะซึ่งก็จัดเป็นระบบกฎหมายลายลักษณ์อักษรนะคะกับอีกระบบหนึ่งก็คือระบบกฎหมาย Common Law นะคะเป็นระบบกฎหมายจารีตประเพณีนะคะที่ถือเอาคำพิพากษาเป็นกฎหมายค่ะ แต่ในบ้านเรานะคะคุณผู้ฟัง ประเทศเราเนี่ยจะจัดอยู่ในประเภทของระบบกฎหมาย Civil Law นะคะหรือระบบกฎหมายลายลักษณ์อักษรค่ะนะคะซึ่งกฎหมายนั้นจะถูกบัญญัติขึ้นโดยรัฐสภาค่ะนะคะในขณะที่ ระบบกฎหมาย Common Law นั้นนะคะกฎหมายเนี่ยจะอาศัยคำพิพากษาของศาลเป็นที่มาของกฎหมายนะคะ เป็นไงคะคุณผู้ฟังคะ นะ ดิฉันก็ได้เกริ่นถึงระบบกฎหมายนะคะแต่ก่อนที่เราจะมาพูดคุยกันถึงอาชีพทนายความนะคะในระบบกฎหมาย Common Law เนี่ยดิฉันอยากให้คุณผู้ฟังได้ พักฟังเพลงเพราะๆกันสักครู่ก่อนนะคะแล้วเราค่อยมาต่อกันในช่วงที่สองของรายการค่ะ
ดังและยัง
ค่ะคุณผู้ฟังคะเราก็กลับสู่รายการช่วงที่สองนะคะกับรายการตราชูคู่ชาวบ้านซึ่งนะคะวันนี้เราคงต้องมาพูดกันถึงอาชีพทนายความในระบบกฎหมาย Common Law นะคะซึ่งก็ไม่ใช่ระบบกฎหมายในบ้านเรานะคะว่าอาชีพทนายความของอีกระบบกฎหมายนึงเนี่ยคือ Common Law เนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะคะในที่นี้เนี่ยดิฉันคงต้องขอพูดถึงอาชีพทนายความในประเทศอังกฤษอังกฤษและก็สหรัฐอเมริกานะคะซึ่งเป็นประเทศที่ใช้ระบบกฎหมาย Common Law กันค่ะ เราเริ่มจากประเทศแรกกันก่อนนะคะคือประเทศอังกฤษค่ะ อาชีพทนายความในประเทศอังกฤษนั้นนะคะจะแบ่งเป็นสองประเภทนะคะก็คือ solicitor นะคะประเภทหนึ่งนะคะกับเนติบัณฑิตนะคะหรือ barrister อีกประเภทหนึ่งนะคะได้ยินคำว่าเนติบัณฑิตแล้วอย่าเข้าใจผิดว่าจะเป็นเหมือนเนติบัณฑิตในบ้านเรานะคะอันนั้นคนละคนละเรื่องกันเลยนะคะเดี๋ยวเรามาฟังกันดีกว่านะคะว่าเนติบัณฑิตหรือ barrister นะคะในประเทศอังกฤษนั้น เป็นยังไงนะคะ เมื่อกี้เราบอกว่าทนายความของประเทศอังกฤษเนี่ยนะคะแบ่งเป็นสองประเภทนะคะก็คืออันแรกคือ solicitor ใช่ไหมคะกับอีกประเภทหนึ่งก็คือ barrister หรือเนติบัณฑิตนะคะ ในส่วนของ solicitor เนี่ยนะคะ เขาจะทำงานในลักษณะของการให้คำปรึกษากฎหมายนะคะหรืออาจจะช่วยร่างสัญญาร่างพินัยกรรมให้กับลูกความนะคะเวลาที่ลูกความมีคดีความที่จะต้องการมาปรึกษานะคะอันนี้จะเป็นหน้าที่ของ solicitor นะคะ ส่วนในเรื่องของการว่าความเนี่ย solicitor เองเนี่ยจะอาจจะว่าความได้เฉพาะคดีที่เล็กๆน้อยๆบางประเภทเท่านั้นนะคะแต่คดีทั่วไปแล้วนะคะจะเป็นหน้าที่ของ barrister หรือเนติบัณฑิตนะคะ ซึ่งเนติบัณฑิตเนี่ยก็จะมีหน้าที่ว่าความให้แก่ลูกความอีกทอดหนึ่งนะคะซึ่งจะมี solicitor เนี่ยค่ะเป็นคนติดต่อไปที่เนติบัณฑิตนะคะซึ่งปกติแล้วเนติบัณฑิตเนี่ยจะไม่ติดต่อกับลูกความโดยตรงนะคะแต่จะติดต่อโดยผ่าน solicitor ค่ะนะคะแล้วก็จะมีผู้ช่วยนะคะที่เรียกว่า clerk นะคะหรือทนายหน้าหอนั่นเองคอยติดต่อประสานงานกับ solicitor ให้นะคะซึ่ง clerk เนี่ยนะคะจะเป็นคนกำหนดค่าทนายความให้กับเนติบัณฑิตด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนติบัณฑิตในความหมายของประเทศอังกฤษเนี่ยก็จะหมายถึงทนายความนั่นเองนะคะคอยว่าความคดีทั่วไปนะคะให้กับลูกความ ในส่วนของ barrister หรือเนติบัณฑิตเนี่ยนะคะยังคงแบ่งเป็นสองประเภทนะคะก็คือเนติบัณฑิตผู้น้อยนะคะหรือเรียกว่า Junior Barristers นะคะกับเนติบัณฑิตอาวุโสนะคะหรือ Queen's Counsel นะคะ อันนี้เป็นเนติบัณฑิตอาวุโส ที่จะต้องผ่านการประกอบวิชาชีพทนายความนะคะในฐานะเป็นเนติบัณฑิตผู้น้อยมาแล้วไม่น้อยกว่า สิบถึงยี่สิบ ปีค่ะและก็จะมีคณะกรรมการอิสระชุดหนึ่งนะคะคุณผู้ฟังซึ่งมีตัวแทนจากทั้ง The Bar Council นะคะแล้วก็ The Law Society นะคะทำหน้าที่ในการคัดเลือกเนติบัณฑิตที่มีคุณสมบัติดีเด่นนะคะแล้วก็เสนอชื่อให้กับ Lord Chancellor เป็นผู้ลงนามแต่งตั้งนะคะ ส่วนทางด้านควบคุมจริยธรรมของทนายความในประเทศอังกฤษเนี่ยนะคะ ในกรณีถ้าเป็นเนติบัณฑิตก็จะมีเนติบัณฑิตยสภานะคะเป็นผู้ควบคุมโดยมีสถาบันสามแห่งของเนติบัณฑิตยสภารับผิดชอบค่ะ อันแรกเลยก็คือ The Inns of Court นะคะ ส่วนสถาบันที่สองก็คือคณะกรรมการเนติบัณฑิตยสภานะคะหรือที่เรียกว่า The General Council of the Bar นะคะ และคณะกรรมการเนติบัณฑิตยสภาภาคนะคะ The Circuit ทั้งเจ็ดภาคค่ะทำหน้าที่ควบคุมในเรื่องของจริยธรรมในอาชีพทนายความในประเทศอังกฤษค่ะ เป็นไงกันบ้างคะสำหรับทนายความในประเทศอังกฤษนะคะเรายังเหลืออีก เอ่ออีกกรณีนึงนะคะอีกประเด็นหนึ่งก็คืออาชีพทนายความในสหรัฐอเมริกานะคะแต่ยังไงอยากจะให้คุณฟังได้พักฟังเพลงกันสักครู่ก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวมาพบกันในช่วงที่สามของรายการค่ะ ค่ะคุณฟังคะเป็นไงคะฟังเพลงเพราะๆกันแล้วนะคะก็พบกับช่วงสุดท้ายของรายการนะคะและเรายังคงค้างประเด็นนะคะในเรื่องของทนายความในประเทศอเมริกาไว้นะคะซึ่งในสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะคะประเทศสหรัฐอเมริกาเราจัดเป็นประเทศที่มีระบบกฎหมายนะคะระบบกฎหมาย common law เช่นเดียวกันไม่ต่างกับอังกฤษประเทศอังกฤษนะคะทีนี้เนี่ยแต่ทนายความในสหรัฐอเมริกาเองเนี่ยก็จะมีความแตกต่างกันไปนะคะจากประเทศอังกฤษนะคะก็คือในที่นี้ก็คือในทนายความในอเมริกาเราจะเรียกว่า attorney นะคะหรือ lawyer นั่นเองนะคะบางครั้งก็เรียกว่า attorney and counselor at law นะคะ ทำหน้าที่ยังไงบ้างก็คือทำหน้าที่เช่นเดียวกับเนติบัณฑิตและ solicitor ในประเทศอังกฤษรวมกันค่ะนะคะซึ่ง attorney เนี่ยจะต้องได้รับใบอนุญาตว่าความนะคะต้องผ่านการทดสอบเป็นเนติบัณฑิตก่อนด้วยนะคะถึงจะเป็น attorney ได้นะคะลักษณะของการทดสอบหรือการสอบเป็นเนติบัณฑิตเนี่ยก็คล้ายๆกับของไทยนะคะก่อนที่จะมาเป็น attorney นะคะเป็นทนายความว่าความให้แก่คดีต่างๆนะคะแต่ที่บททดสอบหรือการทดสอบเพื่อวัดความรู้ในการเป็นเนติบัณฑิตเนี่ยนะคะเนื่องจากสหรัฐอเมริกาเนี่ยจะมีการแบ่งแยกเป็นมลรัฐต่างๆนะคะแน่นอนจะถูกกำหนดขึ้นนะคะโดยแต่ละมลรัฐนะคะจะเป็นคนกำหนดกฎเกณฑ์บททดสอบนะคะในการให้กับผู้ที่จะสอบขึ้นเป็นเนติบัณฑิตนะคะแล้วก็ทำหน้าที่ว่าความหรือเป็น attorney ต่อไปนั่นเองนะคะซึ่งจะเห็นว่าตัวส่วนนี้จะมีความแตกต่างกันไปในแต่ละมลรัฐนะคะ นอกจากนี้ในประเทศสหรัฐอเมริกานะคะจะมีประมวลนะคะที่ควบคุมจริยธรรมวิชาชีพของทนายความนะคะเราเรียกว่า The Code of Professional Responsibility นะคะซึ่งตรงนี้จะทำหน้าที่กำหนดกติกาหรือจริยธรรมให้กับอาชีพทนายความค่ะนะคะเป็นไงกันบ้างคะเมื่อเทียบกับของอังกฤษแล้วนะคะ จะเห็นว่าก็จะมีข้อแตกต่างกันไปนะคะถึงแม้ว่านะคะจะอยู่ในระบบกฎหมาย common law เหมือนกันนะคะแต่ทั้งสองประเทศก็ต่างเรียกทนายความแตกต่างกันไปอีกนะคะในส่วนนี้ ค่ะก็ดิฉันก็คิดว่าในวันนี้นะคะคุณผู้ฟังเองก็คงได้ทำความรู้จักกับอาชีพทนายความในต่างประเทศนะคะที่ใช้ระบบกฎหมาย common law กันไม่มากก็น้อยนะคะและดิฉันเองก็หวังว่านะคะในส่วนที่เล่าสู่กันฟังเนี่ยคงจะเป็นการเปิดมุมมองนะคะเกี่ยวกับอาชีพทนายความให้แก่คุณผู้ฟังนะคะนอกไปจากอาชีพทนายความในบ้านเรานะคะซึ่งคุณผู้ฟังบางท่านเนี่ยอาจจะคุ้นเคย อยู่แล้วนะคะกับอาชีพนี้นะคะเพราะอะไรนะคะเพราะว่าอาจจะเนื่องจากเคยใช้บริการนะคะแต่จะให้ดีนะคะ มีคนขำด้วยนะคะแต่จะให้ดีนะคะอย่าไปมีเหตุให้ใช้บริการจะดีที่สุดนะคะเพราะอะไรคะเพราะว่านั่นก็หมายความว่า เป็นการเป็นคดีความเกิดขึ้นนะคะแล้วก็ค่าว่าค่าจ้างว่าความนี่มันราคาสูงมากค่ะค่อนข้างสูงนะคะอันนี้ก็ดิฉันอาจจะพูดติดตลกปิดท้ายรายการให้นะคะผู้ฟังก็ไม่ต้องคิดอะไรมากนะคะสำหรับวันนี้นะคะรายการตราชูคู่ชาวบ้านเราก็หมดเวลาลงแล้วนะคะแล้วก็ยังไงเราก็ยังพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าเสาร์หน้านะคะเวลาทุ่มครึ่งถึงสองทุ่มนะคะรายการตราชูคู่บ้านเราเนี่ยนะคะซึ่งจัดทำโดยคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะคะแน่นอนเราจะพบกันประจำที่คลื่น เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยแห่งนี้นะคะก่อนจากกันไปในวันนี้นะคะดิฉันขอขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรายการของเรามาโดยตลอดนะคะแล้วก็ขอขอบคุณคณะการสื่อสารมวลชนมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะคะแล้วก็ขอบคุณพี่เทคนิคด้วยนะคะที่คอยดูแลให้รายการเราเนี่ยลื่นไหลไปด้วยดีนะคะในตลอดการจัดรายการมานี่เข้าสู่ปีที่เจ็ดแล้วนะคะและก็ท้ายที่สุดก็ต้องขอขอบคุณคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะคะที่ได้เอื้อเฟื้อและสนับสนุนรายการเรามาโดยตลอดเช่นกันค่ะนะคะหากคุณผู้ฟังท่านใดนะคะสนใจอยากแนะนำติชมรายการก็สามารถส่งไปได้ทางจดหมายนะคะจากหน้าซองถึงรายการตราชูคู่ชาวบ้านนะคะคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ สองสามเก้า ถนนห้วยแก้ว ตำบลสุเทพ อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ ห้าศูนย์สองศูนย์ศูนย์ ค่ะนะคะ หรือว่าทางแฟนเพจ Facebook ก็ได้นะคะ พิมพ์รายการเข้าชื่อรายการเข้าไปเลยค่ะ ว่าตราชูคู่ชมบ้านก็จะเจอกับรายการเราแล้วนะคะ เป็นอีกช่องทางหนึ่งค่ะ ที่จะติดต่อกับทางรายการตราชูคู่ชาวบ้านของเราได้นะคะ นอกจากนี้แล้วนะคะคุณผู้ฟังอาจจะรับฟังรายการของเราทางออนไลน์ก็ได้นะคะ ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอฟ เอ็ม ร้อย ดอท ซี เอ็ม ยู ดอท คอม นะคะ แล้วก็หรือจะฟังรายการย้อนหลังได้นะคะทาง YouTube นะคะ โดยพิมพ์ชื่อรายการตราชูคู่ชาวบ้าน แค่นี้ก็จะเจอรายการเราแล้วค่ะนะคะ คุณผู้ฟังคะ วันนี้ดิฉันสาลินีผู้รุ่งเรืองผลนะคะ คงต้องกล่าวคำว่าสวัสดี แล้วก็พบกันใหม่เสาร์หน้าค่ะ กับรายการตราชูคู่ชาวบ้านค่ะ สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังค่ะ